โฟกัส
ครับ
เอ็งเห็นหน้าพี่ไหมเนี่ย
เฮ้หน้าไหน
เนี่ยวันนี้พี่มาแปลกเลยเอ็งระวังเลยนะ
ใช่เหรอ
เออเอ็งดูหน้าพี่ดิ
โอ้โห
เขาเรียกว่าหน้าอะไรนะ
หน้า หน้าอะไรอ่ะ
เนี่ยดูดีๆเนี่ยเอ็งเห็นไหมน่ะ
หน้าเกย์เหรอ
ไม่เขาเรียกว่าหน้าหื่นกามไปยุคนี้เขามีเขา อะไรวะเขาไม่เรียกว่าเกย์แล้วเออ เอ็งรู้เปล่า
อืม
แล้ววันเนี้ยพี่อ่ะจะซื้อรถทุกคันเอ็งเห็นปะ
ไม่รู้
ที่มันอยู่บริเวณนี้
ไหน เห็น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 
พี่จะซื้อดิเออพี่จะเติมดิเออเติมเขาเรียกว่าเติมอ่ะพี่จะเติมรถทุกคันอ่ะ เดี๋ยวพี่กดซื้อ แป๊บแป๊บแป๊บพี่ลืมเติม Robux น้องอันนี้ไม่ได้อ้าง จริง
โอ้โห
ๆเออ เดี๋ยวค่อยคราวหน้าคราวหน้าเพราะว่าพี่ก็จนอยู่ด้วย
เออ
เนาะ
เขาหน้าก็อีก10 ปีอะพี่
เก็บตังค์ไว้ก่อนเก็บตังค์ไว้ก่อน น่าจะมาสัก2-3 ปีอ่ะ
เย่แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไร จะมาทำอะไรกันวันนี้
วันนี้เรามาเล่น Adustytrip ปะหรือ อาร์ เดโตทิป
อืมสักอันหนึ่งแหละ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
นะเออเออพูดมาก พี่แล้วพี่ปรับ1/1อ่ะเออโอเค
เอ็งเห็นไหมโฟกัสเอ็งออกมาดูเนี่ยรถที่พี่เติมเอ็งมาดูเอ็งมาดูเอ็งมาดูก่อนเนี่ยเอ็งมาดูเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยพี่เติมหมดเลยเอ็งก็ไม่อยากจะโชว์
ว้าวเว้ย อ๋อ นี่พี่
เดี๋ยวพี่ปล้นน้ำมันก่อนพี่ปล้นน้ำมันก่อน
ผมเจอไอ้จอร์ด
พี่ปล้นน้ำมันก่อนพี่ขอเติมน้ำมันแป๊บเอ็งอย่าเพิ่งทำอะไรนะ
นี่ผมเจอไอ้จอร์ดเนี่ยไอ้จอร์ดเนี่ยเห็นป่ะ
ไหนจอร์ดไหนจอร์ด
เนี่ยในมือผมเนี่ย
อ๋อไอหมอแจ๊บเหรอวะ
ยังจำได้วันนั้นน่ะผมบอกให้มันปักท็อตอ่ะมันก็ไม่ยอมปักอ่ะ creeper ย่องเข้าหลังมันระเบิดตายเลยอ่ะ
ใช่เหรอโอเคนะครับเราก็ ทำการประกอบรถเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนใช่ไหมโฟกัส
ใช่
นี่นะครับรถเราดูนี่คือตั้งชื่อรถเราดีกว่าน้องรถอะไร
อืม
ไอ้น้ำเงินจบไอ้น้ำเงินสนิมเกิดนะ
รถ ไอ้หนิม
เออไป ไปกันดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลา
เออไปไปเอ้าไม่ฟองน้ำไปเดี๋ยวตาย เอาเอาเอาหัวคุณหยิบ
อุ้ยน้องใจเย็นอุ้ยน้องใจเย็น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 เย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันน้องใจเย็นเย็น
ชิดยาว
พร้อมยังน้องพร้อมยัง
ฟอร์มแล้วไปเลย
แล้วรถเนี่ยแม่งโคตรไฮเทคเว้ย แม่งไม่เหมือนเมื่อก่อนเว้ยโฟกัสก็คือเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปเปิดไฟหน้ารถแล้วเว้ยนี่มันมีนี่เว้ย
ใช่
ปุ่มเปิดเป็นไงนี
เย่ เย่ลูเยล
ไฮเทคูจัดใช่ไหม
เออ
อ้าวทำไมรถสตาร์ทไม่ติดอ๋อลืมกดสตาร์ทนี่หว่า
แล้วพี่จะออกรถได้ตอนไหนอะ
ไปกันเลย โอ้รถแรงนะเนี่ยรถแรงนะเนี่ยเฮ้ยใช่ปะโฟกัสรถแรงจัด
ไปเลย แรงแรงแรง
เอ้ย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  อู้40เลยนะเนี่ยแรงตั้ง40อ่ะเฮ้ยแรง60ว่ะถึง60ไหม60
ถึง
70ไหม70ไหม
มันไม่มี70พี่มันมี80
ใช่เหรอถึง80เหรอ
ไม่ตอนนี้มันยัง45อยู่เลย
อ๋อมันน่าจะเป็นมุมมองเองอะแต่มุมมองพี่แม่ง70เลย <laughs> เฮ้ยบรรยากาศมันเปลี่ยนไปว่ะโฟกัส
โอ้ พายุร้อนพี่พายุร้อน
รู้สึกว่า เราเหนื่อยอะเนี่ยเหนื่อยเนี่ยเหงื่อไหลอะเนี่ยโชกโชกเลยอะใช่ปะ
อ่ะหลอดอาหารพี่จะลดเยอะกว่าปกตินะ
เออพี่รู้แล้วเพราะว่า ไอ้ patch เนี่ยเขาอัปเดตเรื่องหลอดอาหารให้มันหิวง่ายกว่าเดิมแล้วก็เรื่องพวกน้ำมันสิ่งของเลยเนี่ยมันจะหายากกว่าเดิมเพราะว่ามันมี shop แล้วไงใช่ปะล่ะ
ใช่พี่ถ้าพี่เจออะไรพวกนี้พี่แวะไปก่อนเลย
เออ เออเราแบบเอาของแบบของอะไรก็ได้เอามาเหอะก็คือเราเอาไปขายใช่ปะ
เอาพี่ผมตกรถพี่
เอาเว้ย โอ้เอ็งตกได้ไงเนี่ยน้องเอ้ยเอ็งตกได้ไงเนี่ย
จอดจอด เดี๋ยวไปเจอบ้านแล้วไปจอดพักก่อนเดี๋ยวไปกินอาหารด้วยไปหาน้ำมัน
เออ เพราะยังไงถ้าเราเจอสิ่งของอะไรเงี้ยเราก็เก็บมาด้วย เพราะเราจะไปขายที่ร้านอะไรนะร้าน
ใช่
shop นี่อ่านออกเปล่าเอ็งอ่านออกหรือเปล่า
ชอบ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ปั๊มน้ำมันใช่ปะ
น้ำมันพี่มีบัณฑิตบัณฑิต
สวยเลยสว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 ยเอ้ยเบรกเลยเออ เอา
บัณฑิตบัณฑิต
เฮ้ยเอาเฮ้ยไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันร้ายมันช่างกล้าไอ้นี่มันร้ายใช่ปะ ไอ้นี่มันร้าย
พี่จอดเลยพี่จอดเลย
ไอ้นี่มันร้าย มันร้ายกาจ
วิ่งไปไปเจอน้ำมันเจอน้ำมัน
มัน ร้ายกาจนักโอ้ยเอ็งไม่มีอาวุธเหรอ
ไม่มีอาวุธ
น้ำมันอะไรอะ
ไอยพี่หยุดหยุดหยุดอ่ะนั่นแหละเอออย่างนั้นแหละให้มันขวางอ่ะเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาน้ำมันมาดูก่อนมันดูน้ำมันได้เดี๋ยวพี่เติมน้ำเข้าไปเลยทันที
โอ้ยมันเข็นรถมันเข็นรถมันเข็นรถ มันเข็นรถมันเข็นรถ
ลืมเบรกมือ
เอ้ยพี่ว่าขึ้นรถเถอะพี่ว่าขึ้นรถขึ้นรถเถอะ
ดึงเบรกมือยัง
เฮ้ยพี่กินอาหารก่อน กินกินโอ้
เดี๋ยวพี่ลง
ย
ผมลงแล้วผมลงแล้ว
เอออันนี้คืออะไรสเปรย์เหรอมันคือสเปรย์เหรอ
มานี่พี่หยิบของไว้หมดก่อนเดี๋ยวมันจะล่อให้มันมาติดตรงปั๊ม
โอเคโอเคน้องเดี๋ยวพี่จะถอยรถนะ ปึ๊บ
ไม่ติด
โอเค แล้วก็ปึ๊บเบรกไว้
โอ้ยจะตาย
เดี๋ยวสตาร์ท
ตายพี่เออโอ้ผมขอนั่งก่อน
อ๋อ อ้อยอ้อยอ้อยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันร้าย พี่ว่าไปเหอะพี่ว่าไปเหอะน้องพี่ว่าไปเหอะ เสียเวลาเสียเวลาชีวิตไก่ซอมบี้หน้าโง่ใช่ปะ
ไปหรอกไป ใช่ใช่ น้ำมันเดี๋ยวค่อยเติม
ไปน้ำมันเราเยอะเหลือเฟือเหลือเฟือ
ไปไปไป
เนาะใช่ป่ะโฟกัส
พี่เออพี่ต้องเช็คตรงไอ้หัวน้ำมันก่อนนะ
หัวน้ำมันยังไงวะ
เอา
อ๋อพี่รู้ก็คือเช็คแบบว่าพวก
เอาเมาส์
ประเภทน้ำมันใช่ป่ะ
ใช่ต้องดูด้วยว่าน้ำมันเรามันกินมันไอ้รถเราอ่ะมันกินน้ำมันอะไร
เออพี่รู้พี่รู้พี่รู้ มันกินแก๊สไงมันกินแก๊สอ่ะเอ็งรู้จักเปล่าแก๊สอ่ะแก๊ส
เดี๋ยว
คาร์บอนไดออกไซด์อ่ะ
อืม
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
เติมเครื่องยนต์ด้วยนะพี่เติมให้เครื่องยนต์ด้วย
เออเนี่ยเราเก็บของที่แบบเออสมมติถ้ามันไม่ใช่น้ำมันเดียวกันเราก็เก็บมาเพราะว่าเราจะได้เอาไปขายร้าน
อืม
shop เว้ยว่ายุคเนี้ยมีร้าน shop แล้ว
เออเครื่องเครื่องยนต์มันเครื่องยนต์มันกินอะไรนะ
ใช่ปะ
oil หรือว่าอะไรวะ
มันน่าจะกิน
ไม่ใช่ oil หรือดีเซล
อะไรไม่รู้อ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยไปดู
ไม่รู้อ่ะ ช่างมันเถอะพี่อ่านอังกฤษไม่ออกเอ้ยพี่เจอบ้าน ไปเลยไปเลยปึ๊บ
เออจอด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 
เฮ้ย
เดี๋ยวฝั่งด้วยกันฝั่งด้วยกัน
เรื่องของเยอะจัดของเยอะจัดน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผมลุกก่อนผมลุกไง
โอ้ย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 ของเยอะจัดของเยอะจัดอะไรน้ำมันอะไรอ่ะดูดิ มันคือน้ำมันอะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดีเซลดีเซลเอาไปได้เพราะว่าจะได้เอาไปขาย
วิ่งไปหยิบน้ำมัน
พวกเศษเหล็กเอาไม้หมดนี่เครื่องยนต์นี่เครื่องยนต์เอาไปขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมละ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูน้ำมันก่อน
โอเค โอ้ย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 พี่ติดโอ้ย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 ซอมบี้โอ้ย
เดี๋ยวออกมาออกมาออกมา
ซอมบี้หน้าเลือด
อันเนี้ยแก๊ส
เนาะ
นี่ไงแก๊ส
อันไหนแก๊สไหนแก๊สเอามาดิมาดิเดี๋ยวพี่เติมเดี๋ยวพี่เอาไปเติม
เจอแก๊สละ
โอเคสวยน้อง
อย่าลืมเปิดฝาถังน้ำมันนะ
เติมแป๊บเติมแป๊บเติมแป๊บ
เออ เดี๋ยวเช็คน้ำมันก่อน
โอ้ โฟกัสเราได้ 18 ลิตรเว้ยโฟกัส
ข้างบน ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวข้างบนนี้มันก็ไม่มีนี่พี่
เหลือเฟือแล้วเหลือเฟือแล้วเหลือเฟือแล้ว
เนี่ยอันนี้ก็ไม่มีน้ำมัน
ไปเถอะไปเถอะ ไปเถอะ
เดี๋ยวเพิ่งเช็คก่อนเช็ค
ไม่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 
มันไม่มีน้ำมันอะ
ไปไปไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นดิพี่
เก็บไว้ขายเก็บไว้ขาย
อันนี้มีน้ำมันเปล่าวะ มันเป็นศูนย์ทุกอันแล้วอะ
เอ้า แล้วดีเซลพี่หายไปไหนอ่ะ
มันรั่วหมดแล้วมั้ง
อ๋อมันรั่วเหรอ
เนี่ยอันนี้ก็ศูนย์
เออช่างมันเถอะไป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 อย่างน้อยเราก็มีเครื่องยนต์เอาไว้ขายอ่ะ
ศูนย์แล้ว
ไปไป
อืม
ปึ๊บ พร้อมยังไอ้น้อง
พี่เช็คน้ำมันเครื่องยนต์ยัง
เช็คแล้วพี่เช็คแล้วเอ็งไม่ต้องห่วงพี่เล่นเป็นอยู่แล้ว
มันเหลือเท่าไหร่อ่ะเครื่องยนต์เราอะ
อ๋อมันขับได้เรื่อยๆอ่ะขับได้เรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยพี่จอดก่อนจอดก่อนหมดอาหารหมดจะหมดแล้วไปนึงจอดก่อนจอดก่อน
ไม่มีอาหาร
หลังรถต้องไง
เอาเร็วๆรีบไปกินดิ นี่เลี้ยวแบบสไตล์โชลี่เลี้ยวไม่เหมือนใครเป็นไง
เวลาลงรถพี่อย่าลืมดึงเบรกมือนะเดี๋ยวรถมาไหล
เออรู้แล้วรู้แล้วพี่รู้แล้ว เฮ้ยเจอบ้านอีกแล้วอ่ะทำไมวันนี้ดวงดีจังวะโชคชะตามนะเข้าข้างเรานี่หว่าใช่ปะ
อืม
โอ้ถ้าโดนก้อนหินไปนี่ไม่เหลือซากเลยน่ะเอ้ยไอ้เชี่ยบ้านนี้พี่ไม่กล้าเข้าไปเยี่ยมเป็นบ้านแวมไพร์นี่หว่า
มันโบสถ์แบบวัดอะคือวัดอะ
ไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะพี่ไม่ไปอ่ะคนนึงอ่ะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป พี่ถ้าน้ำมันพี่หมดอะ
โอ้ชิบหายไววอด
พี่อย่าหยุดพี่อย่าหยุดกดอย่าหยุดขับนะ
เออเออได้ได้ได้
มันถ้าน้ำมันหมดอะมันจะไหลได้อยู่มันจะไหลต่อไปเรื่อยๆถ้าพี่ไม่กดหยุดอะโอ้ยชนชน
อ๋อ อ่ะไป
แวะไหม
แวะดิรออะไรอ่ะ ปึ๊บ
บัณฑิตสองตัวเลยนะพี่
กลัวอะไรกลัวอะไรดูของกันดิถ้าไม่มีของเราก็ไปไงเฮ้ยมีน้ำมันมีน้ำมัน แต่ไม่รู้น้ำมันอะไรเอามานี่ก่อน
อืมลง อือหือ
โอเคเราได้เอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปโอ้ย
แฟด กี่ตัวไม่ได้สามตัว เอ้ยเดี๋ยวรอไว้พี่พี่พี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอเค น้องเอ็งขึ้นรถไปรอเลย
ผมต้องรอมันก่อนไปนึง
เอ็งขึ้นรถรอเลยน้องไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไม่มีของแล้วไปไปไป
อืม ของมีแต่ไม่ดี
เกลือจัดไอ้บ้านนี้ มันเกลือจังวะ
อืมพี่
ไอ้บ้านโจรเอ้ยใช่ปะ กัน
เออ
เอ้ยซอมบี้มันอยากไปเที่ยวเหรอ
ไม่หรอกมันไม่ได้จมเลยพี่ดูดิมันมีต้องสามตัวมันแย่งของมันกินหมดแล้วเอ้า
เออ
ซอมบี้จมดินไปแล้วพี่
ดีแล้วให้มันแบบคุกขี้ดินอ่ะเออฝังไว้มัน
มันมาทะลุแบบตายเรามาโดนรถเราเหยียบแล้วมันทะลุลงไปแล้วอ่ะ
ในดินนั่นแหละ <laughs> บอกแล้วอย่าซากเราไปน้องใช่ปะ
อืม เบะพี่ดูดิเครื่องยนต์นะนี่อันนี้ขนาด V1 นะนี่ขนาดเครื่องยนต์ V1 มันยังเร็วขนาดเนี้ย
เออ
ไอ้ที่15,000 เมตรอ่ะมันจะมีเครื่องยนต์ V8 เว้ย
อ๋อ
พี่คิดดูดิมันจะแรงขนาดไหนอ่ะ
จริงอาจจะแรงโคตรๆอ่ะพี่ว่าใช่ปะ
แบบขับแบบล้อหมุนหนึ่งทีพุ่งไป100 เมตรอ่ะ
โอ้โหเย็ดโดชิบหายวายวอดเฮียมันก็แรงเกินไปใช่ปะ มันก็แรงเกินไป
มัน V8 เลยนะพี่อันเนี้ย V1
นี่บ้านอะไรไปดูดิมันคือบ้านอะไร ปึ๊บ
บ้านโอ้ยโอ้ยหลังบ้าน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หลายตัวเลยพี่เอ้าเอ้า
ไป ดูก่อนดูในบ้านก่อนว่ามีของอะไรอย่าเพิ่งเข้าไปโอเคปะ
เฮ้ยรถทะลุพี่รถทะลุ
ปึ๊บเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
ผมลงไม่ได้พี่ขยับรถหน่อย
ปึ๊บ ฮะขยับรถเหรอ
เออก็เนี่ยมันตันกับแพงอะ
ปึ๊บเอา
พี่ รถมันทะลุเข้าบ้านได้นะเมื่อกี้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูก่อน เฮ้ยมีของเยอะจัดเจ้อะพี่ดูก่อนนี่
ได้แล้วได้แล้ว แต่คนก็เยอะเหมือนกันนะพี่ไอ้ซอมบี้อ่ะ
รอเลย
ผมเห็นอยู่หลายตัวเลย
วิ่งประกันพุงแล้วพี่มีระเบิดเดนาไมต์เดี๋ยวพี่จะเอาระเบิดเดนาไมต์จัดการมัน
พี่อย่าแตะนะ มันติดไฟแล้วนะพี่ออกมาออกมาออกมา
โอ้ยโอ้ย
ถอยถอยเลยมันติดไฟแล้วนะเมื่อกี้
เอาแล้วมันไม่ระเบิดอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ระเบิดซอมบี้ตาย มันติดไฟแล้ว
ระเบิดบั๊ก ระเบิดบั๊ก
ออกมาก่อน
ระเบิดมันบั๊กอ่ะ อ๋อแล้วมันผสมแต่เก็บไว้ก่อนเผื่อเอาไว้ขายได้ใช่ปะ
เจอกลวยเจออะไรเจอโทรศัพท์อะ
เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์โอ้ยโดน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 
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่โทรศัพท์เอ้ยพี่จะตายตาย
มืดแล้วอ่ะ โอ้ย เอ็งเกิดฟรีป่ะน่ะ วู้ตอนนี้น้ำมันเรามี20 ลิตรเว้ยโฟกัส
ใช่เหรอ
เออ ชิวๆแล้วชิวๆไปไปไป โฟกัสขึ้นรถขึ้นรถ
อุ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องยนต์เราจะหมดแล้วนะ1.3 ลิตรเอง
เออช่างมันเถอะมันไม่มีน้ำมันประเภทมันไง
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
เอาขับต่อ ไม่รู้ ก็ตามชื่อแหละพี่อ่านอังกฤษไม่ออกเลยเลยเลย
ก็เดี๋ยวผมดูให้เอา
พร้อมยัง ไม่ต้องไม่ต้องพี่รู้พี่รู้
ถ้าผมจับอะไรอยู่นี่
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ปึ๊บ โอเค
อ๋อ ลนลน
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเปลืองน้ำมันเร็ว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 
ได้ได้ได้ไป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 เลยเดี๋ยวปิดประตูให้
เออ เออ โอ้ชนแม่งเงี้ยแหละใช่ปะ ไปแบบเถื่อนเถื่อน
โอ้โห ทะลุไปเลย
เอ็งคิดว่าเราจะไปได้กี่เมตรวะโฟกัส
ขั้นต่ำว่าผมว่าเมตร10,000
อยู่แล้วล้านเมตรยังไหวอะนะใช่ปะ
อืม ถ้าเราไม่โดนซอมบี้ฆ่าตายก่อนนะ
ไม่ค่อยอยากชนเท่าไหร่ เออ พี่
พี่หิน
โอ้ย อุ้ยปาฏิหาริย์
รอดได้ไงวะ
โฟกัส ใช่ปะ
เฮ้ย เฮ้ยช่วงเขียมมาลากา
เนี่ย หนึ่งในล้านใช่ปะโฟกัสหนึ่งในล้าน
เออโอ้โห
ไม่มีใครทำแบบเราได้ ก็ลองทำดูดิรถคุณพังแน่นอน100%ใช่ปะเราหนึ่งในล้าน ใช่ปะ
ไอพี่แวะแวะไอเสานั้นเสานั้นของดีของดี
ได้ได้ได้
ข้างในมันไม่มีซอมบี้ด้วย
ปึ๊บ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 แน่ใจไม่จกตา
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเอามีนี่หว่าไม่ต้องลง
นั่นไงบอกไม่มี
ไม่ต้องลงละ
ดูแอบดูของก่อน
แต่ขอ
แอบดู
งข้างในมันดีอยู่นะที่ผมเจออะ
ไอ้เกมนี่มันดันรถเราปึ๊บโอ้ย ไหนดูดิ ของโง่จัดบอกของดี
อย่า ไม่ผมเจอของดีว่าผมเล่นทีไร
โอ้ย เอ้ย ขับต่อขับต่อขับต่อ
เดี๋ยวพี่ซอมบี้มันเกาะอยู่บนหลังรถแล้วนะ
ช่างมันเถอะปล่อยมันเถอะมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
มันจะไม่ดันของเราตกใช่ปะ
ฮะ
มันจะไม่ดันของเราตกนะ
ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะของตกก็ช่างเถอะเรารวยเรารวย เรารวยน้ำมันเหลือเฟือตั้ง20 ลิตรเลยนะเว้ย
เออ
เนี่ยจะ5,000 เมตรแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง เจอบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วเห็นไหมบอกว่าชิวๆชิว
เราต้องหาปืนก่อนพี่เพื่อจะเพราะว่าไอ้ด่านไอ้ทุยไม่ใช่ด่านดิ ไอ้ไม้ที่10,000อ่ะมันจะเป็นไอ้อะไรวะฐานทัพ
ๆอ๋อ
โจร มันจะฟุ่มโจมตีเราอ่ะ
อะไรประมาณนั้นอ่ะ
ต้องมีปืนติดไว้หลังรถ แล้วพี่ได้ผม
ไปดูดิในบ้านโอ้ในบ้านแม่งของโคตรจนอย่าออกเลย
ลงไปยังไง
ของโคตรจน
โอเค
ของจนจนเกินเนาะ ไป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  ของมันจนเกินใช่ปะ โฟกัส น้ำมันโคตรเยอะอะแต่ทำไมรถมันอืดลงวะมันเป็นเนินเหรอใช่ปะโฟกัส
เครื่องยนต์ดับวะบอกเครื่องยนต์มันจะหมดแล้ว
เฮ้ย
เครื่องยนต์ดับ
เออพี่ลืมสตาร์ทวะ
พี่ลองเปิดดูดิเดี๋ยวผมไปลงไปดูให้ เออเดี๋ยวลงกัน แต่ทำไมไม่ลงอ่ะ
พี่สตาร์ทไม่ติด
น่าบอกไอ้เครื่องยนต์ดับ
อันนึงไปดูดิ ยังไงอ่ะ
ไม่ตัวกดลงผมลองกดลงไม่ได้ แล้วลงไงพี่
มันก็ไม่มี มันก็ไม่มีอะไรหมดนะ
เครื่องยนต์ตอนเราดูตอนนั้นมันยังหนึ่งจุดแบบนี้อยู่เลยไม่ผมลงไม่ได้อ่ะ
อันนี้เครื่องยนต์มีกี่ลิตรอ่ะดูดิเดี๋ยวพี่ดูก่อน
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเดี๋ยวผมดูเครื่องยนต์ก่อน ดูก่อนมันเหลือที่ ศูนย์ศูนย์ลิตรน่ะบอกแล้ว
นี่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 เอาเปลี่ยนเครื่องยนต์นี้เอามาเครื่องยนต์นี้ปล่อยทิ้งเลย
โอ้
เดี๋ยวเครื่องยนต์นี้นี่เป็นไงพี่เตรียมมาพี่รู้อนาคตไงใช่ปะ
วางไว้เลย
โทษทีไอ้น้อง
เครื่องยนต์นี้มันกินน้ำมันอะไรดูก่อน
ช่างมันเถอะเหมือนเดิมมาแหละไปไปไป
มันกิน oil เหลือ3.5 3.2 ลิตร เว้ยได้เยอะ
พร้อมยังพร้อมยัง
ไปเลย
อุ้ยชิวเรามีสำรองเสมอนะใช่ปะ
ใช่
ไม่ได้แดกเราหรอก
น้ำมันจะเอาไปทำได้ไหมพี่
น้ำเหรอน้ำมันเอาไปทำอะไรได้อะ
เอาไปขายเอามันขายอย่างเดียวอ่ะเพราะเติมมันก็เอ้ยเอ้ย เออเออมันสามารถใช้ได้นี่หว่า
อ๋อ
มันจะเป็นรถตู้อ่ะมันต้องเอาไปเติมด้านหน้าหม้อน้ำอ่ะเออ
อ๋ออะไรประมาณนั้นใช่ปะ
เออรถเล็กมันมีหม้อน้ำป่ะพี่
เอาเว้ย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  รถดิฟ
ตายตายตาย
โอ้รถเอ้ยเนาะ ไปรอดไหมเนี่ย
อืม มันปรับตัวอยู่ไงกับเครื่องยนต์ใหม่อ่ะ
เออ มันไม่ชินไงมันไม่ชินใช่ปะ
อาหารพี่ไม่หมดเหรอ
ฮะ
หลอดอาหารพี่ไม่หมดเหรอ
เราค่อยกินก็ได้ ไปถึง5,000 เมตรก่อน
ผมกินไปรอบหนึ่งแล้วตอนนี้ก็กำลังจะหมดแล้วนี่
เนี่ยเราแบบเราไม่แวะบ้านอะไรเลยนะใช่ปะโฟกัสเราตรงเลยน้ำมันเรารวยใช่ปะโฟกัส
ทำไมของพี่ เออ อืม
เขาเรียกว่านะลองพูดดิรวยเกินต้านนี่เป็นไงน้อง
นี่ว่าจำป้าน แต่ว่าถ้าสัก6,000
เออ
7,000 เมตรเนี่ยต้องแวะดูทุกบ้านแล้วต้องหาปืนมาติดตัว
เออ ชิวชิวชิวๆเนี่ย
ถ้าจะให้ดีที่สุดก็ AK อ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
AK ที่สุดอุ้ยพี่สะพานขาดตรงนี้ระวังระวังชะลอชะลอ
น้องใจเย็น ไม่ชะลอละ
ไออันนี้อย่าพูดเลยอย่าพูด เออโอเคผ่านผ่านสวยสวย
ไม่ชะลอแล้วพี่ไม่ชะลอแล้ว
เฮ้ยโคตรตึงอ่ะยูทูบเบอร์แบบทุกคนอ่ะเขาต้องชะลอหมดเลย
พี่ไม่ชะลอแล้วนี่อยู่แล้วเรามันคนจริงเรามันของแท
ยูทูบเบอร์ทุกคนที่ไปดูมาดูเป็น 10 คนอ่ะเออเขาชะลอเอาตายตาย
้ ใช่ปะ เรามันคนจริงเรามันของแท้นะ ร้องเพลงดิ
เออเขาชะลอ
ร้องเพลงดิร้องเพลงดิของแท้
ไม่เอาพี่เดี๋ยวนี้ก็ผิด
นี่กูมันของแท้กูมันของจริงมึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆเป็นไง กูรีบแพ้กูอะถีบแน่
ร้องสั้นๆอ่ะมันร้องได้ร้องยาวๆค่ะบอกเลยติดเหลือง
เฮ้ยซอมบี้มีแค่ตัวเดียวแต่แม่งแต่ละยาเลยนะใช่ปะ
เอ้ยถึงเอ้ยผมได้ 10 เมตรละ 5,000 เมตร
อย่าเลยดีกว่า ชิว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 ใช่ปะ ชิวจัดอะ
อืมไม่รู้เปล่าไอ้ 2,000 เมตรอะถึงพี่จะใช้ไอ้ไม้นั่นอะบินขึ้นไปพี่ก็ไม่รอดเว้ย
นะ
ไอ้ 20,000 เมตรอะ
ใช่เหรอ
มันจะหล่นมาจากบนฟ้ามันจะหล่นมาทับหัวพี่อะ
อ๋ออะไรประมาณนั้นใช่ปะ
เออแล้วมันจะดันพี่ตกลงไปเพื่อจะเจอกับ ชมรมอบตอีกด้านล่าง
อ๋อน้ำมันเราใกล้หมดแล้วถ้าเจอบ้านเราต้องแวะแวะละ เฮ้ยอันนี้คืออะไรพี่ไปดูดิมันคืออะไรมันคือปั๊มปะ อุ้ย
ก็ปั๊มน้ำมันนะพี่
ซอมบี้มันเป็นขโยงเลย รอดไหมเนี่ย
อย่าลงเลยอย่าลงเลยเอาปั๊มน้ำมันอื่น
เอ้ย โอ้ย
พี่
ขวางทางรถว่ะพี่ด่วนมีน้ำมันปะ มีเก็บมาดิ ไปเก็บมาดิน้ำมันอะไรวะ
หม้อน้ำเราลุกแล้ว
ฮะ
หม้อน้ำเดือดเลยไม่รู้พี่ไม่เห็นไหมน่ะควันหน้ารถแล้วนะ
เออช่างมาเถอะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำมันกันตอนนี้ต้องการน้ำมัน เฮ้ยมีปืน ไหนมันอยู่ไหน
ยิงเลยพี่ยิงยิงไปเลย
โอ้ยปืน ยิงไม่โดนเลยปืนโง่อะ
พี่ไหนอ่ะ
โอ้ยพี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อน
พี่ทิ้งปืนไว้ก็ได้เดี๋ยวยิงปืนให้แล้วพี่วิ่งเยอะล่อ
เนี่ยพี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ พี่ยิงอยู่
โอเคสวยสวย
พี่ยิงอยู่
สวยสวย
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ โอ้ยมันจะตามมาอะไรนักหนาวะเนี่ยใช่ปะ โอ้ยพี่จะตายพี่จะตายพี่จะตายทิ้งปืนละ
ใช่ พี่
เอายิงเลยยิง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 
กดวิ่งกดวิ่งแล้วทิ้งปืนไว้เดี๋ยวหยิบปืนก่อน
พี่ทิ้งแล้วพี่ทิ้งแล้วเอ็งก็ไปช่วยพี่ดิพี่อยู่เนี่ยพี่อยู่เนี่ย
ผมยิงก่อนไปหนึ่งไปหนึ่งมันจะผมจะตาย
โอ้พี่ตาย